ฮารุมานี่ เอาไม้มานี่
น้องแนม
อ๋อไม่เอาไม้ไปกิน
เอ้ย น้องแนม โอ้ดูลูกมันสิ สี่ตัวเลย
พี่นา ให้กินด้วยไหม
หัวล่อเลย
อะไรลูก น้องยิ้มอะไรลูก
รหัสมันโดนแบน
ค่ะ
เรียนเจ้า เปียโน อ๋อ โอเคให้กินด้วยไหม ให้กินด้วยไหม แล้วแกะให้น้องหน่อยหนูแกะก็แกะอีกสิ
แกะให้น้องไหม
ก็วางให้น้องหน่อย เอาไว้อ่ะ
น้องแกะไม่ได้
โอ้นี่น้องกินน้องกินไม่กิน น้องกินจริงกินให้หมดถ้ากินไม่หมดไม่ให้กินอีก
เอามาป้อนปู่นี่ไหม
เอาไปทิ้งก่อน
โอ้มีแต่ตัวน่ารักน้องเพลง ดูดูดูลูกดู ชิชิมารุ ชิชิมารุ
เอา
ฮะ
น่าจะมีไฟ ไหมเล่นนะ ฮะ ก็ถึงว่าเรามอง A for Alpha F for P for
กินด้วยหน่อย
O for I
เขียนว่าฟรีฟ้า
เป็นฝ่าย
กินด้วยหน่อย
ตายอ่ะ
เล่นเป็นฝ่าย